ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีแก้ไขสำหรับแมกกาซีนของ sig P สามหกห้า นะครับ ตัวที่บรรจุได้ สิบสอง นัดนะครับ ของผมได้รับมาคืออ่ะตัวนี้จะบรรจุ สิบสอง นัดได้ปกตินะครับ ส่วนอีกตัวเนี่ย ตัวเนี้ยบรรจุได้ 11 นัด พอนัดที่ สิบสอง คือกดกดไม่ลงแล้วนะครับอ่าซึ่งจะต่างจากตัวนี้ที่อ่าเมื่อกี้ สิบสอง นัดนะครับ ตอนนี้อ่าเหลือ สิบเอ็ด ละ ก็คือตัวนี้จะกดได้ลงแล้วก็บรรจุนัดที่ สิบสอง ได้ ตามปกตินะครับผม อ่า เนี่ย สิบสอง แล้วนะครับ จริงๆผมก็ได้ทำการแก้ไขไปแล้ว ตัวเนี้ยผมแก้ไขโดยการ อ่า ตัดสปริงออกประมาณข้อหนึ่งหรือข้อครึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะถอดตัวที่ทำการแก้ไขให้ดูก่อนนะครับผม โอเค ออกมา ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่นะครับ อ่า โอเคนะครับ ตอนแรกมันจะมี อ่า ข้อสปริงเนี่ย เยื้องยาวออกมาอีกข้อหนึ่งประมาณนี้ครับ ผมได้ตัดสปริงออกแล้วก็ทำการ อ่า ดัด ให้มันเหมือนรูปทรงเดิมนะครับผม แล้วก็จะมีรอยตัดไม่ขาดอยู่บ้าง เพราะว่าครีมที่ผมใช้มันไม่คมนะครับผม อ่า อันนี้ผมก็ดัดให้มันเหมือนรูปทรงเดิมแล้วก็ใส่ตัวท้ายเข้าไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้คือบรรจุได้ สิบสอง นัดปกติแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะถอดของตัวนี้เทียบให้ดูนะครับ ตัวที่ไม่ได้ทำการ อ่า ตัดสปริงนะครับผม โอเค เดี๋ยว ขอแยกไว้ก่อน โอเคนะครับ ตัวนี้จะไม่ได้ตัดแต่งสปริงเลยนะครับ โอเค จะเห็นได้ว่าเนี่ยสวยเรียบเนียนนะครับผมไม่มีรอยตัดอะไรเลยนะครับ แล้วมันใส่ยังไงล่ะทีนี้ <laughs> โอเค แล้วก็ใส่กลับเข้าล็อกเหมือนเดิม อ่า อย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวก่อน ถูกด้านไหม โอเค ถูกต้อง ถูกด้านนะครับ ส่วนสปริงตัวนี้เนี่ยจะมาเทียบความยาวกัน อ่า นะครับ ความยาวจะสั้นกว่า ตัวนี้จะสั้นกว่า เห็นไหมครับ เพราะว่าผมตัดออกไปเนี่ย เท่านี้เลยนะครับ ตัดออกไปเท่านี้เลย แล้วก็ดัดตรงนี้ให้มันงอขึ้นมานะครับ แล้วก็ดัดบีบเข้าให้มันใส่กับตัวท้ายนี้ได้นะครับ พอเข้าใจกันนะ ผมทำไปแล้ว แล้วก็ลองใส่ดูแล้ว มันใช้ได้ผมก็เลยมาอ่าแนะนำนะครับผม ปัญหาคือผมไม่ได้ถ่ายตอนทำไว้ โอเค เดี๋ยวผมจะลองบรรจุ สิบสอง นัด เข้าแมกกาซีนตัวที่ตัดดูนะครับผม อันนี้ด้านหน้าด้านหลังวะเนี่ย โอเคโอเคครับ อันนี้จะเป็นแมกกาซีนตัวที่เราตัดสปริงนะครับผม มาเริ่มบรรจุกันนะอ่า นัดที่ สิบเอ็ด นะครับผม สิบเอ็ด แล้ว ถ้าก่อนตัดสปริงครับ คือจะกดไม่ลงเลยครับ ตรงนี้จะแข็งโป๊กเลย แต่ตอนนี้คือกดลงได้ปกติแล้วเนี่ย แล้วก็มาใส่นัดที่ สิบสอง นะครับ โอเค นัดที่ สิบสอง ก็จะยาก นี่ขนาดตัดสปริงแล้วยังยากเลย อ่า โอเคครับ ตอนนี้ใส่ได้ สิบสอง ปกติแล้วนะครับ อ่า การตัดสปริงเนี่ยมันเป็นการดัดแปลงตัวแมกกาซีนนะครับผม ผมก็ไม่ได้จะมาชี้แนะให้ทำตามนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยซื้อมาแล้วมันใส่ สิบสอง ไม่ได้ ผมก็เลยอ่ะลองหาวิธีตัดดู แล้วก็ลองดูอ่ะมันใช้ได้ ผมก็เลยอ่ะอัดคลิปมาแนะนำนะครับว่าผมได้ทำอย่างนี้อย่างนี้นะครับ อยากโอเค เมื่อกี้ประกอบผิดนะครับ สลับด้าน ด้านหน้าเป็นด้านหลัง โอเค ถ้าใครจะประกอบก็ดูดีๆนะครับ โอเค อ่า เรียบร้อย ประกอบแม็ก ตัว ที่ไม่ได้ปรับแต่งนะครับ เสร็จเรียบร้อย ตัวนี้คือตัวปรับแต่งนะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม ยังไงใครที่แบบ อ่า มีวิธีการ อื่นที่ไม่ใช่การตัดแต่งสปริงเหมือนของผมเนี่ย ก็สามารถ แนะนำได้ทางช่องคอมเมนต์นะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง อ่า Gunner Unknown ด้วยนะครับผม สำหรับ ตอนนี้ก็ ขอบคุณมากครับที่รับชม ยังไงก็ขอจบคลิปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ